วันนี้แบบฝนตก อย่างแรงครับ เราต้อง เปิดการ์ดแก้เครียดกันดีกว่าครับผม ไปดูกันเลยครับ ครับผมก็ วันนี้เราจะมาลุย ค้นหาตำนานนะครับแล้วก็รอบนี้ก็คือพิเศษที่ว่า เราจะได้ตัว เด็กหรือว่า เยาวชนทุกรอบเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรา จัดเลยดีกว่าครับผม จัดไป มา นี่คือดอกแรกครับ ยัดเค เรียกว่าดอกแรกก็ เกลือแดกซะแล้ว ครับเทียนี่ครับแบ็กซ้าย บาริออสยังอยู่นะ เวซิโนจากอินเตอร์นะครับผม โพอารุ ยังบอยครับ แล้วก็พอนซิโอจากริเวอร์เพจนะครับผม อิโซ โตริโน ครุม เกรง เดเด้ครับจากครูไซโร่นะครับผม ก็ผมดาวตัวแรกเป็น พี่ปาครับ พี่ปากินกบ ปาจีซึงนะครับผม ตัว7ดาวมาลุ้นกันครับก็คือเรทพลิกมันจะ 30% นะครับจะมาไม่มาครับผม กลายเป็นเปาโลดิบาร่า อายุ20นี่ก็คือ น้ำแตกครับผมรอบแรก นึกว่าจะพลิกครับแม่งเสกเป็นพลิกเป็นอีไล <laughs> ต้องพลิกเป็นตำนานเด้ นะครับ ต้อง ลุยกันต่อครับ รอบนี้แหละ ยังไงก็ได้ตำนานชัวร์ๆขอสัก2ตัวได้ครับ มา ไอ้เชี่ย เกลืออีกแล้วยัดไป เนี่ย เรนคอลูก้านี่นักเตะสเปอร์เก่านะครับผมตัวนี้ มาคุส นาโปลีนะ อาดัมรามี่โซชีทีมอะไรวะเนี่ย จูเนียร์ฟิปโป้ ไม่มีฟาติมั้งเนี่ย เป็นเนโตบาร์เซโลนาอีกแล้ว โอมู เซเซยองครับเซเซยองไอตัวสมัยก่อน มาริโอกาสเปล สแตนโควิดนะครับ29เรามาลุ้นกันที่ตัวสุดท้ายนะครับผม ตัวสุดท้าย ขอเป็นกองหลัง หรือไม่ก็แรนกิ๊กจะไป ไอ้เหี้ยเป็นตอโดครับผมฟรานเชสโกตอโด อายุ18ปีนะครับผม ตอโดนะครับ ก็ไม่เลวนะครับตอโดรู้สึกว่ามันจะแบบ ดูมันเก่งกว่าโอลิเวอร์คานนะ ถ้าตามที่แบบเคยใช้แล้ว จัดว่าเด็ดอยู่ นะครับผม อันที่ต่อไปครับ ดอกที่3ครับผม ดอกที่3จัดไป จัดไป <laughs> จะมีพลิกบ้างไหม รอเยนเต้59เนาะ บาเดล ฟาบิโอฮูไซโลเนาะ มาเรน เดมเบเล่ ไรอันเบอร์ทรานนะครับ มิรามอน เยด พี่ปาร์ค แดกกบอีกแล้ว ปาร์คแม่งมาบ่อยเหลือเกิน ตัวนี้สแตนโควิด โคเลอร์โคเลอร์ก็ยังดีนะครับ โคเลอร์อายุน้อยๆอย่างน้อยเอามาโขกกระจายนะครับผม ตัวสุดท้ายครับ ช่วยกันลุ้นครับ ขอพลังจาก พระเจ้าอะไรดีอะ ขอพลังจากครูจุ๋มแล้วกันยัดเคมาจัดไป ครูจุ๋ม ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย แพทริกวีเอร่าครับแต่อายุ20อีกต่างหาก หมดแหลง พูดได้คำเดียวว่า หมดแหลงครับ โคเลอร์ยังหล่อกว่าเลยครับ <laughs> ย่อ ก็ต้องบอกว่า ขอลากันไปนะครับรอบนี้ ถ้าใครอยากเกลือ ก็มาดูกันใหม่ได้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ